สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับ ก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนนะครับหลักสิบบนนะครับ เอามาฝากกันนะครับในงวดนี้ สิบหก พฤษภาคมนะครับสองห้าหกหก ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวชนนะครับจากงวดที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับเข้ามาจากงวดที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับสูตรแรกเข้ามาก่อนหนึ่งงวด ก็เทียบชนจากสูตรที่สองนะครับ ก็จะชนกันอยู่ที่สองตัวนะครับงวดนี้เลขหนึ่งกับเลขสี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่หนึ่งหนึ่ง หลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง งวดต่อมานี้ชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่หนึ่งเจ็ด งวดต่อมานี้ชนกันที่เลขห้ากับเลขแปดนะครับ กับผลรางวัลที่ออกหกห้าสองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า งวดต่อมาชนกันที่เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสาม เลขเจ็ดนะครับเข้ามา งวดต่อมาชนกันที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออก เก้าศูนย์เจ็ดนะครับเลขศูนย์เข้ามา หลักสิบบนนะครับ แล้วก็งวดต่อมาชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์หก ก็เลขศูนย์นะครับเข้ามาอีกหนึ่งงวด แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ กับผลรางวัลที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับหลักสิบนะครับเลขหนึ่ง อันนี้เป็นสถิตินะครับของทั้งสองสูตร เจ็ดงวดล่าสุดนะครับสองสูตรยังไม่ผิดตัวชนก็ ยังไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับของงวดนี้เรามาดูสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งเข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับจากงวดที่ออก ห้าหนึ่งเก้านะครับ งวดแรกนะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์นะครับตัวแรกก็เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสี่ตัวนะครับทั้งหมดกับผลรางวัลที่ออก ห้าหนึ่งเก้านะครับศูนย์หนึ่งสองสามเข้ามาที่เลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้ยี่สิบเอ็ดนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับเลขหนึ่งหลักสิบ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ หนึ่ง เจ็ด เลขหนึ่งนะครับ งวดต่อมาบวกกันแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดบวกได้ยี่สิบห้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับกับผลรางวัลที่ออกหก ห้า สอง เลขห้านะครับเข้ามา งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับออกแปด เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับออกเก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับเลขศูนย์เข้ามา สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดนะครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับออกเก้า ศูนย์ หกนะครับเลขศูนย์เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสี่ตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม กับผลรางวัลที่ออก ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับเลขหนึ่งเข้ามานะครับที่หลักสิบนะครับหลักสิบบน สถิติของสูตรนี้แปดงวดนะครับแปดงวดติดที่เข้ามาเรามาดูของงวดนี้นะครับ ศูนย์บวกแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม ได้เลขสามตัวแรกนะครับก็เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสี่ ห้า หก สิบหก พอคอนะครับ หก หก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อย บนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่ เอามาเทียบชนนะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลังหนึ่งงวดนะครับจากงวดที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ งวดแรกนะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด ได้เลขแปดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับห้าตัว กับผลรางวัลที่ออกนะครับสี่หนึ่งหนึ่งตัวที่เข้ามานะครับคือเลขหนึ่ง งวดต่อมาหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับออกสี่หนึ่งเจ็ด เลขหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้สอง ห้าแปดหนึ่งสี่นะครับออกหกห้าสอง เลขห้านะครับหลักสิบ งวดต่อมาบวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับสี่เจ็ดศูนย์สามหก กับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสามนะครับตัวที่เข้ามานะครับเลขเจ็ด งวดต่อมาบวกกันแล้วได้เลขแปดนะครับ แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับกับผลรางวัลที่ออก เก้าศูนย์หกนะครับเลขศูนย์นะครับเข้ามา ก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด เพิ่มไปทีละสามแต้มก็แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกนะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า เลขหนึ่งนะครับ หลักสิบนะครับ เลขหนึ่งนะครับเข้ามานะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ เลขหนึ่งเรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ข้างบ้านกำลัง เจาะนะครับ ทำอะไรเราก็ไม่รู้นะครับก็ ข้างบ้านกันนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผม เรามาดูของงวดนี้นะครับ ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นสี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับสิบหกคค หกหกนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบน ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันของสูตรนี้ก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เลขหน้า เลขท้ายนะครับ ให้ดูตามกองสลากออกจริงนะครับยังมีท่านผู้ชมที่สับสนนะครับว่า เลขหน้าโทษทีเลขท้ายครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนี่สลับกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไปดูตามใบตรวจนะครับ ครั้งที่หนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งแปดเจ็ดนะครับครั้งที่สองอาจจะเป็นสองหกเก้าเพราะว่าเขาจะเอาตัวเลขตัวน้อยขึ้นมาก่อนนะครับมาวางข้างหน้า แต่ถ้ากองสลากออกจริงนะครับครั้งที่หนึ่งคือสองหกเก้านะครับครั้งที่สองคือหนึ่งแปดเจ็ดนะครับเลขท้ายนะครับงวดนี้ ถ้าเราไม่ได้ดูถ่ายทอดสดก็ไปดูตามใบตรวจบางอันนะครับก็อาจจะ สับสนนะครับ ให้เอาตาม ออกจริงนะครับ ถ้าเรามาเทียบชนกันดูนะครับสองสูตรนี้ ตัวที่ชนนะครับ ตัวที่ชนก็จะมีนะครับ เลขสี่นะครับตัวแรก เลขเจ็ดไม่มีนะครับเลขศูนย์ไม่มีมีเลขสามนะครับ ชนกันอยู่สองตัวนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับ งวดนี้ชนกันที่ เลขสาม แล้วก็เลขสี่นะครับ สิบหก พค หกหกนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็เข้ามาเจ็ดงวดนะครับทั้งสองสูตร ยังไม่ผิด ตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นอดีตนะครับอนาคตนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม จะเป็นไปตามนี้หรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับอาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบถูกใจตรงใจแค่นำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้ว คิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ